พัดลมที่เหมือนของเล่น แต่ใช้งานได้จริงกับพัดลมจิ๋วสไตล์วินเทจ มันเป็นพัดลมจิ๋วที่มีความน่ารักมากๆ ถ้าใครได้มาเห็นต้องมีคนโดนตกกันบ้างแน่ๆ ด้วยความที่เป็นสไตล์วินเทจ มันก็เลยเหมาะเอาไปตกแต่งห้อง แล้วถ้าใครไม่อยากเอาไปตั้งไว้เฉยๆ พัดลมยังสามารถเปิดใช้งานได้จริงด้วยครับ แต่ลมอาจจะไม่เย็นสักเท่าไหร่ ถ้าอยากให้เย็นต้องวางพัดลมไว้ใกล้ๆตัว แล้วเวลาใช้งานเราก็ไม่ต้องเสียบสายค้างไว้ เพราะมันมีแบตเตอรี่ในตัว ถ้าแบตหมดเราก็ใช้สาย USB ที่แถมมาในกล่องเอามาเสียบชาร์จได้เลย ส่วนถ้าใครจะเอาไปใช้งานอย่างจริงจัง เวลาที่ชาร์จแบตเต็ม แล้วเปิดพัดลมเบอร์แรงสุด พัดลมจะอยู่ได้นานประมาณ 57 นาที ส่วนวิธีการใช้เราก็แค่มาเปิดสวิตช์ที่ด้านหลัง ซึ่งเราสามารถปรับความแรงได้ 2 ระดับ แล้วเขาก็ยังมีสีอื่นให้เลือกด้วยนะครับ จะมีสีฟ้า สีขาว สีชมพูและสีเขียว ถ้าใครอยากได้ของน่ารักน่ารักเอาไปวางตกแต่งห้อง พัดลมจิ๋วสไตล์วินเทจถือเป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับ มาดูกันครับ ด้านในพัดลมจิ๋ววินเทจแบบนี้มันจะมีอะไร เริ่มจากแกะน็อตที่ก้นพัดลมออก แล้วก็จะเจอบอร์ดควบคุมเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นก้อนแบตเตอรี่ 1 ก้อน มีความจุที่ 400 มิลลิแอมป์อความจุไม่เยอะครับ เน้นความเบาซะมากกว่า ส่วนด้านบนที่ติดกับใบพัด มันน่าจะเป็นมอเตอร์ตัวเล็กๆ เรามาลองแกะกันต่อครับ แล้วเวลาแกะฝาตะแกรงด้านหน้า ให้ค่อยๆ งัดตามร่องรอยต่อ แล้วตะแกรงก็จะหลุดออกมาง่ายๆ ส่วนใบพัดพัดลมเราก็ดึงออกได้เหมือนกัน ซึ่งเราก็จะเจอแกนมอเตอร์เล็กๆอยู่ตรงกลาง แสดงว่าด้านในจะมีมอเตอร์อยู่จริงครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะแกะมันออกยังไง ถ้าหมุนแรงกว่านี้ก็กลัวว่าจะหัก เอาเป็นว่าด้านในมันก็จะมีมอเตอร์อยู่ ซึ่งอุปกรณ์หลักๆ ก็จะมีแบตเตอรี่ 1 ก้อน บอร์ดชาร์จแบตเตอรี่ และสวิตช์เปิดปิดไฟ แล้วก็มอเตอร์ตัวเล็กที่อยู่ด้านในอีกหนึ่งตัว ด้านในของพัดลมก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ผมว่าเป็นพัดลมที่เหมาะเอาไว้ตั้งโชว์ความน่ารักซะมากกว่า ข้อดีข้อเสียพัดลมจิ๋วสไตล์วินเทจก่อนตัดสินใจซื้อ ข้อดีข้อแรก รูปทรงสวยน่ารักใช้วางตกแต่งห้องได้ ข้อดีข้อ 2 ตัวเล็กพกพาง่าย เปิดใช้งานได้จริง ส่วนข้อเสียข้อแรก ลมเป่าได้ไม่ค่อยแรง ต้องเอาพัดลมมาวางใกล้ๆ ข้อเสียข้อ 2 ไม่เหมาะกับการเอาไปใช้งานอย่างจริงจัง เหมาะเอาไปตั้งโชว์ซะมากกว่า ข้อเสียข้อ 3 เวลาใช้งานจะมีกลิ่นของมอเตอร์ออกมาด้วย และนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียของพัดลมตัวจิ๋วสไตล์วินเทจ ส่วนถ้าใครอยากได้พัดลมตัวจิ๋วแบบนี้อยู่ กดซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์